ว่าเรา เอาท่อเดิม เดิมๆโรงงานเลยนะฮะมาใส่แทนท่อผ่าหมกนะครับนี่ครับ เพื่อนๆคิดว่าจะวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้แต่ไม่รู้ว่าวิ่งออก กล่าวสวีดัสท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King X Ring นะครับเพื่อนๆก็วันนี้จะมามีคอนเทนต์ใหม่อีกแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรา เอาท่อเดิม เดิมๆโรงงานเลยนะฮะมาใส่แทนท่อผ่าหมกนะครับนี่ครับ เพื่อนๆคิดว่าจะวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้แต่ไม่รู้ว่าวิ่งออกเปล่านะ เพราะว่าท่อเดิมมันค่อนข้างที่จะอั้นนะเพื่อนๆอันเนี้ย น้ำหนักไม่โคตรแตกต่างเลยโคตรหนักเลยโอ้โห หนักโคตรๆนี่นะนี่ คันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับว่ามีอะไรบ้างคันนี้ มีชามเฟืองกองหัวฉีดนะครับมีแค่นี้ หมดแล้วแล้วก็กระโหลกคัดกัดลายคัดเดิมสปริงเดิม ทั้งเล็กทั้งใหญ่เดิมหมดเลยครับจบ ครั้งเดียวครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ท่อเดิม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว้าไปดูกันนี่เพื่อนๆดูเหงื่อ เย็ดเปียก ท่อโคตรหนักนะ นี่ ผมก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือใส่ท่อเดิมเลยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาออก ลองไปวิ่งให้เพื่อนๆดูแล้วว่าวิ่งได้ป่ะไฟท่อเดิม นะฮะนี่คือท่อไปท่อผ่าหมก คอท่อ28ออก ไม่ใช่เลย25ออก28นะครับ <coughs> นี่ ใส่ตะแกรง กึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยว เอากุญแจรถแป๊บ เสียงเงียบเลย เสียงเงียบเลยนะเดี๋ยวเรามาดู ตอนใส่ท่อผ่ามันได้154นะฮะ แต่ถ้า ใส่ท่อเดิมล่ะ ดูดิ คุมรถอยู่วะ เอาใหม่ดิ สั่นว่ะ ได้เท่าเดิมนะ ก็154เท่าเดิม เดี๋ยวผมไปถ่ายตอนวิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งฮะ ว่าวิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะ เดี๋ยวว่าไป
2,000 years later.
นี่นะครับเพื่อนๆ จากที่ว่าผม เอารถไปลองมานะครับ ผลสรุปที่ผมได้ก็คือ กับกล้องก่อน สำหรับท่อเดิมนะครับ ในสเปค ชามเฟืองลิ้น ไม่มีครับ มีหัวฉีด กับกลองเลสนะครับ ผลสรุปก็คือ ต้นกลางได้ครับ แต่ปลาย มันต้องหมอบช่วยนะครับ แต่ว่าในคลิปผมนั่งขี่ปกตินะครับ ไม่ได้หมอบไม่ได้อะไร ก็ตามที่ท่านผู้ชม ดูเลยครับว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ขี่ได้แค่นั้นจริงๆครับ ท่อผ่าช่วยได้หลายเรื่องมากเลยครับ ท่อผ่า แต่ผมแนะนำเป็นถ้าจะทำสเต็ปชามเฟืองเนี่ยผมแนะนำซื้อท่อผ่าหมก มาใส่ดีกว่า มันวิ่งดีกว่านะครับ สำหรับ pcx นะครับ ผมว่าวิ่งดีกว่า เยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเพื่อน บ๊ายบายครับ